เออสวัสดีทุกคนนะครับ Azuka ครับผม วันนี้นะฮะ
Arknights。
แน่นอนครับผมว่าเมื่อ Arknights นะครับ ได้ทำการปิดเซิร์ฟ แล้วก็อัพตัวแบนเนอร์ใหม่นะฮะ หรือว่าที่ทุกคนน่าจะรอคอยกันอยู่นะครับ ก็คือตัวหัวส้มเรานะฮะ
おかえり、
ที่ชื่อมา
ドクター。
เราอาจจะเรียก Bagpipe Bagpipe กัน มาญี่ปุ่นก็ Bagpipe something อ่ะ ไม่รอช้า จริงๆ เซิร์ฟเปิดปุ๊บผมรีบเข้ามาเพื่อกดเลยนะเนี่ย มาสิบช็อตลุย เผื่อฟลุกครับ เผื่อฟลุก มาสิ ทอง เฮ้ย โอ้โห กำลังใจหดหายฮะ จบเลย คือเก็บเพชรมาได้แค่นี้ไง กับเกมนี้ยังไม่เคยโชคดีถึงขั้นกดทีเดียวออกเลยนะเนี่ย ยังได้หนึ่งช็อตอยู่นะฮะ ก็ลองกันดูเรื่อยๆ ผมเห็นแล้วแหละ วันแรก คนก็เริ่มได้กันแล้ว ผมมากดทีหลัง
狙撃手のファイヤーウォッチだ。
โอ้ห้าดาวออก นะฮะ
私の復
เฮ้ย ห้าดาวต่อเนื่องเลยเหรอ ต่อครับ ต่อ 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 ไม่ยอม จริงๆ ถือว่าไม่ใช่ตัว limit นะเนี่ย ก็ถ้าไม่ได้ตู้นี้ก็ตู้ถัดไปก็อาจจะฟลุกได้ก็ได้นะฮะ มาครับต่อกัน หนึ่ง สอง โอ้โห ทองอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย วันนี้มือดีนะเนี่ย
あんたの探し物は知ってるぜ、
อ่าตัวใหม่ ตัวใหม่โอเค
ロドスのドクターさんよ。
ให้อภัยฮะ
そう、あんたが渇望しているのは真実と強さだ。そしてこの俺様こと聖者があんたにその力を与え、
เป็น sniper นะฮะ ชิซ่า โอ้ หมดครับเพชรตอนนี้ไม่เหลือ ก็อาจจะต้องฟาร์มสักนิดนะฮะ เพราะจริงๆผมมีอยู่ สี่สิบเอ็ด ใบทองละ ขายปุ๊บได้ ห้าสิบสอง จริงๆติดอยู่ที่ เจ็ดสิบ นะฮะ ก็คือได้ สิบ ช็อต
A few moments later.
กลับมาอีกครั้งนะฮะ จริงๆคือข้ามวันเลยนะครับ
ロドスは全艦通常航行モードです。
ไม่ใช่ A few moment later ละ
ドクター、
อันนี้คือผม
航行スケジュールをチェックしませんか？
รอฟาร์ม quest ของวันนี้เลย เพื่อให้ได้เพชรมากดต่อนะฮะ มาต่อครับผม ทอง เฮ้ย ผมห้าดาว โอเค เหมือนกับได้ห้าดาวเยอะมากเลยเนี่ย แต่ได้ห้าก็ดีครับ เพราะว่ามันจะได้เอ่อ
ジマ、
ถ้าเป็นตัวซ้ำมันก็จะได้ใบทองเยอะมาก
ウルサス学生自治団の団長だ。
โอ้
私は別にどうでもいいが、
ได้แปดเลยนะฮะ อันนี้คือน่าจะพอซื้อใบทองสิบช็อตได้เลย
仲間たちには居場所がいる。いいから何か仕事をく。
น้องไม่คิดจะออกมาจริงเหรอ มาต่อ ยังไงครับ มา
どうも、ヘイズだよ。
เฮ้ย
好きなものは
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะ
気が。
ทุกครั้งที่กดนะครับ กำลังใจก็จะค่อยๆหดหายไปนะฮะ ฟึบ เรียบร้อย
マトイマル、
มาถอยมาแล้ว
ロドスに参上だ。
戦いはすべ
อ๋อฮะ ก็มาแลกก่อนนะฮะ เผื่อได้หกดาวนะครับ ดูซิแปดสิบเอ็ด ไหนได้จากอะไรอ่ะ อ๋อ เมื่อกี้น่าจะเอาซีมาผมเต็มแล้วไง ฮีสิบช็อตมาแล้วเว้ย รอบนี้แหละครับ ต้องมาฮะ มันแน่นอนบันเทิง ดูหน้าก่อนสักรอบ โอเค พร้อม สิบช็อต ไปกันเลย โอ้ฮือไปเสียงนี้แหละ เรียบร้อยฮะ วันนี้เราคงจบคลิปกันที่แค่นี้นะฮะ ตัวแรกด้วยนะฮะ จัดไปครับผม โอ้โหโอ้โห
俺様はイフリータ。ロドスは落ち着いて暮らせる場所ってサイレンスは言ってたけど。
มาไงวะ คือได้ข่าวว่า ตัวละครตัวใหม่ที่เร่งเรทมันก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เหรอวะ คืออืม ไปไม่เป็นเลยฮะ คือความหวังขั้นสุดแล้วกับการออกหกดาวนี่คือมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะครับน้อง จริงๆตัวละครตัวนี้นะฮะ ก็ถือเป็นแวนการ์ดอีกตัวที่โคตรเก่งมากนะฮะ ใครที่กำลังซับกำลังเปย์ยังไม่อยู่ก็เอาให้ได้นะฮะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะฮะ ส่วนทางนี้ขอกักไว้ก่อนครับ เพราะว่ายังไม่อยากใช้เงิน <laughs> แกลบไม่ใช่อะไรก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ